น้องเพลงพิณมานี่ค่ะ นั่งลงค่ะ โอเค <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอ้ย วันนี้น้องเพลงพิณจะมาท่อง ABC นะคะ โอเค อ่ะนะหนึ่งสองสาม A
A
B
B
C
C
D
A
E
E
F
F
I
G
J
G
K
K
L
M
L
L
M
M
N N
E
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
I
กะโลกกะโลก S
M
T
T
U
U
V
V
W
B
ปลา W
W
X
E
Y
A
Y
A
Z
J
อุ้ยปรบมือค่ะอ่ะนับ1 ถึง 10นะคะ
E
หนึ่ง
U
สอง
ส
สาม
3 4 7
ห้า
5
หก
6 7 8 9 10
ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะยิ้มหวานๆค่ะอ่ะยักคิ้วอุ้ยไหนสระผมทำไงคะว้ายอ่ะล้างหน้าอ่ะแปรงฟัน ถูสบู่ว้ายไหนพุงคะไหนไหนว้ายนี่บ่พุงบ่พุงนี่บ่ไหนมือ
มือ
ไหนเท้า เท้าอันไหนคิ้ว